กดพีดิ ใครไม่กดไหลสัตว์ ไม่มึงวางเลย
เอาไอ้ยกเขาไอ้สัตว์
เอามา
ไม่มันนั่งได้สี่คนมันนั่งได้เยอะอยู่แล้ว
จาน
กูเป็นบ่อยกูเป็น
อาจารย์มา
ไอ้ลูกค้า
บ่อย
เฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมาแล้วมีคนมา
มาลูกค้ามาไอ้หนุ่มลูกค้ามาไอ้
เอ้ยเอาสเต็กดีสเต็กดี
แล้ว สวัสดีครับเดี๋ยวกูไปต้อนรับเขาก่อนสวัสดี
ไม่มันต้องรับออเดอร์
เออ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนเลย
ใส่ว่ากันเพื่อนมานะ
สวัสดีครับอยากแดกเชี่ยอะไรไปซื้อแดกเองร้านกูไม่ต้อนรับมึงไป
อ๋อโอเค
นี่มันต้องเอาอะไร
เอาเลยมึงเอาเลย
ไป ไป
เฮ้ยยังไม่เสร็จมันยังไม่
ไป
ไอ้
เสร็จ
เออตอนนี้
มันยังไม่เสร็จไอ้สัส
โคตรวุ่นวายเลย
คนจะเอาแบบ well done
เอามาให้กูไปเสิร์ฟเอง
โอเค
เอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟ
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยกูเป็นบ่อยไอ้โอ้มึงใส่ผ้ากันเปื้อนอะมึงช่วยแต่งงานในครัวไป
ไปรับเมนูดิเจมส์
มันต่อยพนักงานได้เหรอวะ
รับเมนูก่อนรับเมนูก่อน กดรับไงวะกดอะไรอ่ะ
เอาเวลดามมาดิ
กดพีอะกดพีไม่ก็โออะ
เปิบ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 
โอ้ยต้องต้มอยู่
เรียน
สับได้ไงต่อวะ
ไกลยังวะ
ไม่มึงสั่นทำไมเอ้ยมึงอย่าบังดิ
โอ้ยมึงไอ้สัตว์เข้าทางลูกค้าเกะกะวะไอ้
เกือบแล้ว
อ้าว
เหี้ย
สับไม่ได้อะกูทิ้ง
ไม่ไอ้เหี้ยมาขอสเต็กเหี้ยอะไรวะ ไม่มาขอ double เอ้ยมึงใจเย็นดิ
มันจะเสร็จไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วมันไม่เข้าไปนั่งวะ
เอาไปเสิร์ฟดิเสร็จเอาไปเสิร์ฟอันนี้เอาไปเสิร์ฟ
เอาจานไปก่อน
กูเสิร์ฟให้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 ไป
ไม่มึงเป็นคนต้อนรับดิเป็นคนต้อนรับดิ
กูเก็บจานกู
ไม่
ตอนรับอะไร
เก็บจานมานี่มานี่
กูต้อนรับกูต้อนรับกูต้อนรับกู
ถามไปตั้งแค่จานก่อน
ไปต้อนรับก่อนไปต้อนรับก่อน
ต้อนรับก่อนกูต้อนรับกูต้อนรับก่อน
ไปกดโอกดเฮียไอ้เฮียโต๊ะมันเต็มไงไอ้สัส เอาไปเสิร์ฟดิ
เฮ้ยมันรออาหารนานไปแล้วเฮ้ย
โอ้ไม่
เอาไว้ก็ร้านเจ๊ง
<laughs> เกล
เกม over
เอาใหม่ดิไอ้เฮียมึงได้แพง
โคตรมั่วเลยพวกมึงอ่ะ
ไม่มึงเอาโต๊ะไปไว้ตรงนั้นมันบังทางไอ้เหี้ยมันบังทางกันเอง
มัน
เออเนี่ยไม่ต้องเซ็นไว้ตรงนี้ไม่ได้มึงอยากรวยไหม
โอเคโอเคโอเค
กดเคดิกดเคดิ เออล้างจานให้แม่งดูเลย
ล้างกันตรงนี้นะ ล้างเสร็จแล้วกูก็จะเอาไปอย่างนี้นะ
<laughs> มึงล้างจานให้แม่งดูเลยคุยเอาไว้นี่เอาไว้นี่ก่อน
นี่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 
ไอ้ยมันก็กินให้มันสะอาดสะอาดหน่อยสิวะไอ้
เอา
กูว่ากูไปอยู่ห้องครัวกูเตรียมจานเดี๋ยวไว้สัตว์ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ย
มึงล้างแล้วเร็วนี้
ล้างไงวะ
กดอาเร็ว ไอ้เด็ก
มา
เออนี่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 
เต็กมาเอาเต็กมาเอาเต็กมา
เอาจานออกไปก่อนไอ้โอมเอาจานออกไปก่อนโอม
หลังจากมันคนอยู่ข้างในไอ้สัตว์ใครมันนอก สวัสดีครับสวัสดีครับ
กูเองกูบ่อยอ่ะพี่เอาอะไรพี่อ๋อโอเคครับพี่
ทำสเต็กที่แบบว่า
มันจะ
เอาละ
โอ้ย
อาหารว่าง
เอา
ยังไม่เสร็จ
นี่วาง
ครับอาหารว่าง
ไอ้สัตว์
วาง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 
โอ้ยอันนี้เสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้วเอาไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟได้
ไป
ไอ้เหี้ยนี่มันผิดไว้โอมโอ้ยเฮียโอม
เฮ้ยเอาแบบ well done เฮ้ย
เร็วเร็ว well done เลย
ใจเย็นเลยครับเดี๋ยว
พูดดัน
กูวางจานไม่
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้
well done เลย well done อ่ะเฮ้ยโอ้ยเหี้ย
กูวาง
เฮ้ยไม่ไม่
อ๋อ
โอ
อ๋อ้
ยที่พวกเคียนี่
ครอบครัว
ให้มึงทำรอเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวกูชวนคุยมันเองสวัสดีครับพี่
เอาแน่
นวดไหมครับพี่
โดนไหมครับพี่
ไม่ต้องรีบเด้อไม่ต้องรีบ
โดนไหมครับพี่
ไปแล้วครับไปแล้วครับแดกไร้สัตว์
ไปสองคนไปสองคนมาเข้ามาเข้ามาเฮ้ยจานจานเลยไปเก็บจานเก็บจาน
เก็บจานเลยเก็บจาน โอเคครับพี่หนักอะไรครับพี่ หนักอะไรครับพี่อ๋อโอเคครับพี่
อ๋ออันนี้เสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้วเอาไม่ใช่เอา
นี่เอานี่กูเอาจานออกกูเอาจานออกเออ
เฮ้ยเอาว่ะทำดีเว้ยทำดีเว้ย
รับ
กูล้าง
แล้ว
ออเดอร์ดิรับออเดอร์ดิรับออเดอร์ดิ
ให้กูล้างให้
นี่อะไรฮะ
เชฟเชฟเชฟ เอาจานเปล่ามาจานเปล่ามา เออไปครับไปครับ
เดี๋ยวงานไวงานไวงานไว
เออออเดอร์ออเดอร์ออเดอร์มาฮะมานะฮะเอาอะไรครับพี่
เฮ้ยข้างในแม่งสกปรกว่ะเฮ้ย
อะไรฮะพี่
ข้างในมันสกปรกมันต้องมีคนทำความสะอาดหรอวะ
โอเคฮะ
ไอ้ติดอาจารย์ออกเออ เชฟเชฟ
ไปเสิร์ฟฮะไปเสิร์ฟเดี๋ยวกูรับเถอะมาเลยครับพี่มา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 เยอะๆเฮีย เอาไปโอเค
โอ้ยเฮียเนี่ย
เฮ้ยมันสกปรกอ่ะมันต้องทำไงวะ
โอ้ยเฮียข้างในมันสกปรกไอ้สัตว์แล้วกูเริ่มเดินช้าไอ้เฮียตรงเนี้ย
ก็ทำความสะอาดดี
เออก็ทำความสะอาดดิ
ทำพ่อ
เฮ้ยกูทำเอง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  ทำไงอ่ะ
ทำไงวะ
เฮ้ยรับออเดอร์ดิรับออเดอร์ดิ
กดโอกดโอกดโอ
นั่นไงนั่นไงเอาเมื่อกี้มึงทำอยู่
กดโอกดโอ
ก็ได้เหรอ
กดโอกดโอโอหรือพีวะโอโอ
อ๋ออา
เชฟเชฟ
ไอ้โอ้ทำความสะอาดดี
ทำไม่ได้
เดี๋ยวทำไปทำไป
เดินขวางกูอ่ะ
เชฟดันเชฟเวลดัน
เร็วมันร้อนแล้วน่ะ
เชฟ
ไปรับออเดอร์ดิไปรับออเดอร์ดิ เฮ้ยอย่าเดินมากันดิ
ไอ้เชฟ
โอ้เฮีย
ไม่แดกเลยเนาะไอ้สัตว์สเต็กอะ
โอ้จาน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 
เร็ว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 กูล้างให้
ไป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 
แจ๊ดออกสินะแจ๊ดออกสิแจ๊ดออกเออ
ไอ้เฮียไปออเดอร์ก่อน
ไปเลยอย่าได้ไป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 
เฮ้ย
เขานี่
เจเวลดัน
ไอ้มึงเอา อันนี้เอาไปก่อน
เอ้ยมึงเอาจานไปไกลดิ
อันนี้เอาไปก่อนดีไป
เฮ้ยเขาอยู่ข้างนอกอีกแล้ว
ไปรับ ไปรับออเดอร์ก่อนไปรับ
ไม่
มึงก็เดินเข้ามาสิไอ้
ออเดอร์ก่อน
มันไม่แดกวะไอ้
สัตว์มึงก็เดินเข้ามาวะ
ไม่มึงไปเคลียร์จานดิ
เหี้ย
มึงไป
มึงไปรับออเดอร์ดิไปรับ
มึงไปเคลียร์จาน
รับออเดอร์ดิโหลรับออเดอร์ก่อน
ออเดอร์มันจะไอ้นี่
มึงเคลียร์จานดิ
ไอ้คิดรับออเดอร์ดิใครก็ได้รับออเดอร์มันก่อน
รับแล้ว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 
เออ โอ้โห
รับสองที่เลยมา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 
จานเปล่ามาเหี้ยอะไรวะกู
อ้า
มึงเสิร์ฟแบบ
ทำไมวะทำไมมันเละวะมึงบอกกูเลยดิ
มันข้างนอกข้างนอกเว้ย
ข้างนอกมันรอนาน
บางที
มึงยืนรอนะ
เกินเนี่ย
ใช่ฝนมันตกไง
มันขยายร้านได้ปะวะ
อ้าว
แถม
กูได้กินอาหารเปล่าเฮ้ยมันจะออกจากร้านมันจะออกจากร้าน โอเคโอเค
เฮ้ยแม่งออกไหมแม่งออกเลย
เฮ้ยอาจารย์ออกดี
เออต่อยต่อย
เออ
อาจารย์ออกดี
ต่อย
ตามล่อ
เอาไอ้เหี้ย
เอ้ยตัง
แม่งอะ
ไม่เอาอ่ะ
มาตังมาตังมา
เออ
มึงเอาอาจารย์ออกดี
เอาวะอะไรอะอุ้ย
ดาวเดียวอ่ะ
แค่ผ่านก็ดีละแค่ผ่าน
เรตติ้งว่ะ
อัปเกรดอย่าไปตวอนอ๋อให้อัปเกรดเฮ้ยมันอัพได้มันอัพได้เอาอะไร
ก็ดีละ
7 ล้านไปครับ
ไม่ มันให้โหวตมันให้โหวตด้านซ้ายจะเป็น
อะไรวะ
เอ่อ
Customer loss
customer จะเริ่มหมดความอดทนถ้ามองหน้าผู้เล่นนาน ไอ้สินนะ หรือให้เลือกหรือระหว่างบางคนจะเริ่มขอเห็ดละในสเต็ก
ขอเห็ด
เชียโคตรเชียงานเยอะเลยกูแต่พวกมึงนั่งดูมองดูไอ้เหี้ยนั้นแดกได้นะ
พอมึงอ่ะ สุด นี่ละกัน
เอาอันนี้พวกมึงโหวต A หรือซ้ายหรือขวาแต่ถ้ามาห้ามมองหน้านี่คือมึงแบบห้ามอยู่
สาย
กดยังไงเลือกอ่ะ
ใกล้ตัวมันเลยนะเว้ย
กดยังไงเลือกอ่ะ
ซ้ายหรือขวา A D
เลือกลูกศร
กด A B
ไง
เออ
กด A A A D อ่ะ
อ๋อ
กลัวขวา
ขวาด้วยอ่ะ
มึงชอบมองอะไรอะหน้าดี
อ่ะ ที่นี่ชอบมองหน้า
มองไอ้อันนั้นมองหน้าไม่ได้นะถ้ามองหน้ามันนี่นะ
มันจะแบบเฮ้ยมึงมองหน้ากูทำไมวะ
เอางานหนักให้เจกันไปป่ะ
เออ
เราไปเห็นเลยสัตว์
เดี๋ยวใจกับเห็ดว่ะ
เอ้ยไม่
ไม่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 
เอาไปเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
ติดแล้วลูกค้าติดแล้วลูกค้า
ถูกปะวะ
ไป
เฮ้ยถูก
แล้วถูกแล้ว
ถูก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 
ถูกถูก
เพจสองอันเลย
โอ้โห
เดี๋ยวนะสองอัน
ตัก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 
เสิร์ฟ เฮียทันไหมวะมึงเอาขนมปังไปเสิร์ฟแม่งดิ
ไปรับลูกค้าไปรับลูกค้า
เห็ดเห็ด
ตัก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 
โอ้ยไอ้เฮียนี่มันสกปรกอ่ะ
เห็ดเห็ดเร็วเห็ดเร็ว
ไม่ไอ้เฮียนี่มันสกปรก ไอ้เฮียนี่มันสกปรกมึงเอาขนมปัง
ไอโอมึงเขียนดิ
มึงเอาขนมปังไปเสิร์ฟแม่งดิ
ทันปะ
ทันอยู่ทันอยู่
ไอ้แค่เนี้ยทันนะเร็วๆ
วเอาให้วเอาให้วเอาให้
ไอเจมล้างจานดิ
มาไม่มา
ไปเสิร์ฟดิไปเสิร์ฟดิ
เฮ้ยมันคิดอยู่นั่นน่ะ
รับออเดอร์
มึงไปรับลูกค้า
รับออเดอร์ดิ
โอเคมาแล้วครับ
ลูกค้าหน่อย
เฮ้ยถ้าขอสเต็กธรรมดานะขอสเต็กธรรมดาเออสเต็กธรรมดาไม่มีเห็ด
อันนี้ไม่มีเหตุ
สเต็กธรรมดาเวดันเวดัน
ต้ม ต้มน้ำตาล
ไอ้เฮียโอจะวิ่งเข้าไปเสิร์ฟเองเลยสัส ขนมปังโต๊ะบนยังอ่ะเฮ้ย ไม่ทันนะ
ทัน
อันนี้มันได้อะ
ผมให้ขนมปังแล้วมันหมดเวลาแล้วให้ขนมปังไปแล้ว เออเล็กครับเต็ก แล้วก็ดำเห็ดดำเห็ด
จำเห็ด
ทันอยู่ เออไป
จูดจูดมาแล้วครับเสิร์ฟครับแดกไส้สัตว์
โอ้ย
มาแบกอุ้ยอะไรอ่ะ
ต้องเลือกระหว่างด้าน ซ้ายคือ
Focus on customer quickly
โอ้โหต้องเสิร์ฟคนเร็วกว่าเดิม
โอ้โห
กับ
หรือ focus on making even to get inside โอ้โห ก็คือ
ให้คนมีความสุข
กูแนะก็คือได้เออต้องให้ เขาเรียกว่าอะไรลูกค้ามีความสุขว่าด้านขวาดีกว่าปะกูไอเฮียเร็วไปแค่นี้ยังตามไม่เกือบไม่ทันเลยสัส
ผมเริ่มออหน้าร้านแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มึงไปรับ
เฮ้ยผมเริ่ม
ไป
ออเดอร์อีกดิไปรับออเดอร์ดิอีกดิ
ออหน้าร้านแล้ว ไอ้เหี้ยนี่มันอยู่แล้ว
เฮ้ย
มึงเอาไปส่งดิมึงเอาไป
เนี่ยเร็วดิเจมส์
ไปเติม
กดแล้วไอ้สัตว์ใจเย็น
เรียบร้อยแม่งวิ่งหนีเลย
ไปข้างนอกอะดิข้างนอก
โอ้ my god ร้านดับไอ้เหี้ย <laughs> อะไรวะทำไมไม่รุ่งวะ
ทำดีสุดแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งโอ้
มึงเอาจานออกไป
สลัดสลัด
ไปเสิร์ฟ เฮ้ยแท็กติกนี้ได้อยู่ไอโอม
เออ
ไอ้มันต้องการผักเขียวธรรมดาจานหนึ่ง
เออ เออเออ
ผัก
เฮ้ยไอ้ที่นี่มันรอ
เออ
เขียวธรรมดา
อะไรอ่ะ
เฮ้ยสลัดอีกอันนึงมะเขือเทศ
เร็วๆไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยข้างนอกข้างนอกข้างนอก
เฮ้ยจานเปล่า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 
ไอ้เหี้ยสลัดเหี้ย
ปู ก็รัดคิวเยอะเกินวะ
นี่สั่งความเสิร์ฟสัตว์เลย ไปแล้วไปแล้ว
เออใจเย็นดิถามมันก่อนถามมันก่อน เนี่ยช่วงเวลาอย่างเงี้ยรัดคิวได้นะเว้ย ได้ตังค์
เฮ้ยเหี้ย
เดี๋ยว
พอพอพอไอ้สัตว์
โอ้
รับมา2 คิว
เก็บจานเก็บจานเก็บจานเจมช่วยเก็บจานหน่อยเจม
เอี้ยนั่นขออะไรอ่ะเอาสลัดไปนี้เสร็จแล้ว
ไอ้เหี้ย
พ่อมึงเรามาต่อคิวเหี้ยนะสองคนนี้
ชิบหาย
ใจเย็นนะ เอาสลัดมาเอาผมดู มะเขือเทศนะ
หาย
มะเขือ
มะเขือเทศ
มันใครเอามาวางโต๊ะกูเนี่ย
เทศนะ มะเขือเทศ
อาน่ะ
ไอ้เหี้ยนั่นมันยืนรอน่ะมึงเห็นไหมหน้าไอ้เหี้ยมีคนยืนรออยู่
ไอ้เจ๊ไม่ได้
เออกูเห็น
มันมีคนยืนรออยู
เอาไปเสิร์ฟดิไปเสิร์ฟดิ
่
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เห้ย
ไอ้เก็บจานคีนหนึ่งนี่เก็บจานคนหนึ่งเก็บจานคนหนึ่งเก็บจานคนหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วมา
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
เอามะเขือเทศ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 ด่วนมะเขือูเทศ
แล้ว เฮ้ยก มีคนไปรับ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 เออ
มะเขือเทศมะเขือเทศ
อย่าไปเออโอเคโอเค
เออ ไอ้เหี้ยมึงเอาจานต้องเอาวางไว้นี่ไหม
โอ้จานสกปรกอย่างเยอะเลยสัส เอาไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟนี่เสร็จแล้วโอ
หยิบจานหยิบจาน
ข้างนอกข้างน้อกข้างนอก
ก็ว่ามัน
ข้างนอก
ล้างจานข้างในมันไม่ค่อย work ไว้
เออมันจากขนาด
กูเติมหมดนี่นี่นี่กูเติมนี่
อาจารย์ไปวาง
สวยสวยสวย
สวยว่าข้างล่างแม่งเอาไอ้นี่แน่เลย
อาจารย์ไปวางอาจารย์ไปวาง
สวยสวยโอเคสวยอย่างเงี้ยดีดีเอ้ยรับมาเลย
เชื่อกูป่ะ
ครับ
เอ้ยลูกค้าลองนอก
อาจารย์อาจารย์กัน
มะเขือเทศมะเขือเทศมะเขือเทศ
เออมีเอ้ยสวยเจ๊สวย
เออต้องแล้ว
เอ อ
ทำงานแข่งขันทำงานแข่งขัน
แต่บางบ้านก็มึงก็เอาไปใส่แทนกู
มะเขือเทศอย่างหนึ่งมะเขือเทศ
นี่นี่นี่
มะเขือเทศอีกมะเขือเทศอีกมะเขือเทศอีกมะเขือเทศ
ไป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 
ไอ้ลูกค้านั่งรอเฮ้ย
เร็ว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 
ไอ้ลูกค้ามันเดินบังไอ้สัตว์
เก็บจาน เก็บจานเก็บจานเก็บจาน
เอาจานมาวางเลยดิเอาจานมาวางเลยดิ
ติดแล้วกันเออ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปรับก่อนเชียร์แล้ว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 เอาจาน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 ข้างบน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 
มันเอาอะไรมาละไอ้เหี้ยนั่น ไอ้เหี้ยนั่นเอาอะไรไอ้เหี้ยนั่นเอาอะไร
วางมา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 
เอาไปเสิร์ฟดิด่วนเลยไอ้เหี้ยนั่นอะเอาเสิร์ฟดิด่วนด่วนด่วน
ไม่ทันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกูไปรับออเดอร์ให้กูไปหันไอ้ที่นี่ก่อน
ไอ้เหี้ยมันรอไอ้เหี้ยทำไมคนมันรอเยอะจังอะ
ทำไมไข่มัน
เขียวเขียว
ไม่คนไปรัดคิวอ่ะไอ้เหี้ยเอาจาน
ไม่ได้
เดี๋ยว
ออกจาน
ล้าง
กูไม่ล้ไม่ได้รับไม่ได้รับไอ้เขียวเขียวมาแล้วเขียวมาแล้วเอาไอ้เหี้ยติด
ออกจาน จานออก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 
คิวนึงอ่ะ ไอ้เคียมันขาดอีกคิวนึงเฮ้ยใจเย็นก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งไปเฮ้ยเอาจาน
เฮ้ย
อาจารย์ออกอาจารย์ออก
ออกดิ
นี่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 
เออไอ้เหี้ยทันไอ้สัส
เลยใคร
เยอะเอาจานไปทิ้งได้ปะวะ
เอามะเขือเทศมะเขือเทศติดไปโอเคสวยไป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 
ไปรับออเดอร์พวกแม่งนี้ข้างบนอ่ะ
ตามมาด้วยคนหนึ่งแบบมะเขือเทศอันนึงมะเขือเทศ
เร็ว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 เขียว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 
เขียวเขียวมะเขือเทศมามา ไปไปไปสวย
ไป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 
อย่างเดียวเขียวอย่างเดียว
โอเคนะ
เขียวกับมะเขือ นี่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 เขียวเขียวใส่ไป
ไปเองไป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 
เออไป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  เอ้ยสาดพวกมึงเร่งกูจังเลยเฮียกูตก
เจียเออ ไอ้เหี้ยใครมันแวะโทรศัพท์อย่างเยอะเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยใครมันโดนโทรศัพท์ไว้สัตว์
ไม่ได้โกรธม่วงหน่อยเฮ้ยม่วงหน่อย
แดงแดงแดงหน่อย
แดงหน่อยเฮ้ยสับเร็วดิเฮ้ย
ดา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 
ไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟ
เขียวม่วงเขียวม่วงแดงขาว
เอานี่ไหมเออ
ขาว
ไปเสิร์ฟได้เสิร์ฟได้ เฮ้ยทำไมมันมีน้ำด้วยอ่ะ
หามันหกไง
ข้างบนข้างบนข้างบนกูรับเองก็ได้วะ
แห้งไงมันแห้ง
ครับพี่ครับ
เขียวขาวอ๋อเขียวขาว
เอง ม่วงอันนี้ได้แล้วนี่อันนี้ได้ขาวขาวได้ขาวได้
ขาวด้วยขาว
ขาวด้วยขาวด้วย
ขาวด้วยดีขาวด้วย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 ฮัลโหลขาวด้วย กลับมา
เอาเขียวแดงเขียวแดงมะเขือเทศมะเขือเทศ
ไป
ของมึงต้องขาวอ่ะ
มะเขือเทศ
ขาวด้วยขาวขาวเขียวนั่นน่ะ
วางดิวางดิวางดิ
ไอโอม
ไม่ขาวเขียวข้างบน
ใช่ใช่ข้างบน
เออเดี๋ยวกูมาเอ้ย
ข้างล่างก่อนดิเอาข้างบนก่อนไอ้เจมันไม่ทันแล้วเขีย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 วไป
ใช่กูนึกว่าข้างบน
หลบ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  อ๋อ
อ่า
เพราะไอ้เฮียนี่คนเดียวอ่ะนายเจมส์มึงโง
ไอ้เจมึง่เสิร์ฟผีมึงไปเสิร์ฟยี่โต๊ะ
ไอ้เฮียอะไรของมึงอ่ะ
มีลูกค้า VIP จ้า
And now, this world shall know J. Almighty Push!